ติ องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลสมาร บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจักร สุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกล ไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจ หยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนนน้อม ศิระเกล้าบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนันนิรันดร
เห็นไหมทำนองเขาจะเข้ากันตลอดเลย ก็คือเขาจะเคาะหาการเคาะจังหวะต้องเคาะจังหวะ
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม นทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพ วิญญู หีติ ธรรมคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตสันดาน สว่างกระจ่างใจคน
รอเรือต้องชัดเจน
ทำใดนักโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยน
พึงยน
และก้าวกับทั้งนฤพาน
ณ ฤพานฤต้องเป็นรอเรือ
สมยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิ์พิเศษสุขใส อีกทั้งต้นทางพันลาย นามขนานคานไข
นามคณะ
ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินอยู่จะครอง
หูจักคอ
ให้
จับคอ
ล่วงรู้ปอง ยังโลกอุดรโดยตรง
อาจจะโยกนิดหนึ่งยังโลก
ข้าขอโอนอ่อนอุตมง
อืมนิดหนึ่ง
นบธรรมจำน
คนใต้ ที
ง
แบบมันจะออกเหนื่อยๆนิด
ด้วยจิตและกายวาจา
จะสังเกตว่าทำนองเนี่ยมันจะเนิบเนิบเนิบไปอย่างเงี้ยนะเราจะต้องคุมทำนองของเราให้ได้ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร็วเกินไปและก็ต้องไม่ช้าเกินไป เนี่ยกำลังดี
ครูมันอาจจะไม่เหมือน
สุปฏิ
ไม่เป็นไร
มันจะเหมือนของเราปกติที่เราซ้อม
ปันโน
ปกติที่เราซ้อมเป็นยังไง
ภะคะวะโต
เนิบเนิบเนิบ
สา วก
เนิบเนิบไม่ได้ช้าเกินไปเนิบ
สัง โฆ อุชุปฏิปันโน
ใช่การแบ่งการหายใจการเคาะจังเนี่ย
ภะคะวะโต
เราต้องใช้เอื้อนให้มันเข้าไปด้วย
สา วก สังโฆ ยายปฏิปันโน
แยก
ไม่ชัดเลย
ภะคะวะโต สา
ไม่ไง
วก
ก็ที่แข่งพร้อมกับเรานี่แหละ
สัง โฆ สา
แต่ว่าทำไมต้อง
มีจิปฏิปันโน
อาจจะเป็นกล้อง ที่ไม่ชัดอาจจะกล้องโทรศัพท์คุณครูไง
ภะคะวะโต
เหมือนกล้องวิดีโออย่างนี้แหละ
สา วกสังโฆ ยะทิทังจัต
แต่ถ้าบอกว่าโรงเรียนไหนถ้าบอกว่าสิบสองที่แล้วก็ชื่ออะไร
ตา ริปุริสายุคา นิอัต
ครูคะโรงเรียนไหนที่แบบ
ถ ปุริส ปุ
ซื้อจอหรือซื้อกล้องอย่างเงี้ย
คาลา เอ ส ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย
เนี่ยเขาเขาพลาดตรงเนี้ยตรงอามาเลโยเนี่ย
ปา หุนายโย
เขาเหลืออามาเลโยแค่คนเดียวเห็นป่ะ
ทัก ขินายโย
ของเราเขาอันนี้คือ
อัญช
อ่าอันนี้คือทำนองเขาเรียกว่าทำนองสังโยคมันจะไม่มีการหยุดหายใจ
ลีกร ณีโย อนุต ต
มันจะต้อง
รังปุญญ
ทำนองมันจะต้องลื่นไหลไปเรื่อยๆเหมือนที่ครูบอกเคยสอนให้หนูแล้วแหละ
เข ตตังโลกัส
ก็คือจะต้อง
เนี่ย
สา
ผัดกันหยุดผัดกัน
ติ
คนเนี้ยเขาเจ็บขาแน่เลยเพราะว่าเขาแบบ
ขึ้น โยกใช่ไหม
จะขึ้นอ่ะแล้วก็แบบนั่นนั่นนั่น
สนใจ สา
อ่าอ่าใช่
วกศาสดา
คนขวาสุดใช่ไหม
ใช่ ขวาสุดเขา
รับปฏิบัติมา
ยกมือ
คนคนคน
แต่ องค์สมเด็จพระควาน
ข้างๆที่จะโยก แต่เหมือนไม่ค่อยคล่อง
เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบานรู้ทางที่อาน
ทำไมมันแบ่งไม่เท่ากันนะทำไมคนนี้ไกลคนนี้ใกล้
จะออกอยู่นะแต่ว่าปากเขาขยับนิดเดียว
ระงับและดับทุกภั
เขาเป็นคน
แต่เสียง
ย
ใช่เสียงเขาแต่เสียงเขาได้เนี่ยเสียงเขาออกมาเป็นทีมเขาจะเครื่อง
โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร
มันจะเป็นความกล้องของในโบสถ์ที่ว่าตรงกลางมันว่างอะครู
ปัญญาผ่องใส
แต่มันอาจจะแบบ
อืม
สะอาดและปราดมัวมอง
กล้องคนเนี้ย คนเนี้ยคือแบบ พูดอะไรมันก็แบบมันก็จะพุ่งมา
ข้าทางทางข้าศึกปอง
อืม เอ็กโคมันเขาเรียกเอ็กโคเสียงเอ็กโค
ใช่
บ่มียำทอง
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย
ฟ้าร้องหรือเปล่า
มาลองหรอ
และเกิดพิบูลพูนผ
ใช่เพราะว่า
แล้วเราหักใช่ไหม
ล
ฝนจะตก
เห็นไหม
ไม่ห่าง
เหรอ
สมยางรถทศพ
แล้วถ้าฟ้าผ่า ถ้าผ่า
ล
ตายหมด
อยู่ๆฟ้าผ่าเชี่ยงลงมาพิมพ์จับไหม
มีคุณอาท น
เขาหักไหม
อเนกจะนับเหลือปรา
มันอยู่ที่สมาธิถ้าเด็กยังมีสมาธิเขาก็ไม่หักนะ
ข้าขอนบหมู่พระสดา
แต่ถ้าเด็ก
มันอยู่มันเกี่ยวกับตัวเด็กด้วยว่า
พงทรงคุณา นุคุณ
แบบ
คน
ประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวาน
วันนี้เรามาเรียนเรื่อง
พระไตร
ทำนองนะ
รัตน์
จำทำนองเอาไว้ว่ามันจะเอื้อนไปยังไง
น อุดมดิเรกนิรัตใส
เนิ่มๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวครูจะเคาะมือไปเรื่อยๆ ให้หนูให้หนู ให้หนูรู้ว่าถ้าเกิด
จงช่วยขจัดโพยภั
เคาะเนี่ยมันจะต้องลงคำลงอะไรเงี้ย
ย อันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมสูญ
ของเรายังเร็วกว่าเนี่ยอันเนี้ย เสื่อมซูนก็ได้
เนาะของของของเรา
เอาเสื่อมซูนก็ได้ของเราเสื่อมซูน
เออ
ของเราเหมือนเดิม
เอาของเราเหมือนเดิมแต่ว่าแต่ว่าทำนองอ่ะมันของเรามันจะเร็วเกินไปใช่ไหม
เอ้าจบแล้วเหรอ
จบแล้วเขาตัดเขาตัดเขาเขาเข้าหมด
เอ้า อ๋อ
เอามาดูทีมที่สอง ทีมที่สองทีม อันนี้สองหกสาม
ครูในโรงเรียนเราอะอยากเห็นอะ
สองห้าเก้า เดี๋ยวโรงเรียนเราเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออไปตามลำดับ
ภาคเก้าหรือเปล่าใช่ไหมครู
ของเราภาคเก้า
เดี๋ยว เอาเอ ออันดับที่สองแล้วค่อยไปอันดับที่
อ่านี่ของเราดูดูของเราเทียบของเขานะ
โอเคดูของเราเทียบ เฮ้ยได้ออกทีวีเว้ย ครูอันนี้ออกรายการทีวีเหรอ
ใช่
ครูอยากดูมันจบแล้วตอน สิบหกนาที
กูอยากเห็นนายหลวงอะตอนเป็น
ครูทำไมมันไม่เล่นน่ะ
คัดเลือกเอาทีมที่ มีความสามารถมากมายเข้าไประดับประเทศนะครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับ
นี่แหละวันนั้นที่เขาดู พูด พูดห่วยมาก
การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะนะครับ จัดขึ้นทุกทุกปีโดยปรารภนะครับสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
เขาเป็นใครอะครู มารถ
เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา
ไอเน่งไอเน่งนะ
แล้วก็ปีนี้นะครับ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมวัด
หลัง
ไอเน่ง
ชัยชนะสงคราม โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีรัตนวิมล นะครับ ดอกเตอร์